สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้มีคำถามหลายๆคำถาม ถามเข้ามาหาก้อยนะคะว่าที่ดินที่เราโอนให้เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ เราสามารถขอคืนได้ไหม ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro วันนี้นะคะ ที่ดินที่เราโอนให้กับหลวงแล้ว เราขอคืนได้ไหม ปัญหาเกี่ยวกับที่ดินสาธารณประโยชน์ ไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องที่ประชาชนเข้าไปบุกรุกที่ดินสาธารณะเท่านั้นนะคะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ ประชาชนหรือเอกชนที่ยกที่ดินให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ แต่ว่ากลับเกิดความผิดพลาดนะคะ เช่น ต้องการยกให้สร้างสถานีตำรวจ แต่ทางราชการกลับไปทำเป็นอย่างอื่น หรือตั้งใจจดทะเบียนเป็นถนนส่วนบุคคล แต่ที่ดินกลับโอนให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์ สิ่งเหล่านี้นะคะทำให้เจ้าของที่ดินกำลังประสบปัญหาและอยากรู้วิธีแก้ไขปัญหานี้ว่าจะขอคืนที่ดินของตัวเอง ให้กลับมาเป็นของตนได้ทำได้หรือไม่และก็ทำยังไง เกี่ยวกับประเด็นข้างต้นนะคะ การอุทิศที่ดินให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ เพียงแต่เจ้าของกรรมสิทธิ์แสดงเจตนาให้ปรากฏ โดยตรงหรือโดยปริยายเพื่ออุทิศให้เป็นที่สาธารณะ ที่ดินนั้นก็ตกเป็นที่สาธารณะโดยทันทีค่ะ เว้นแต่ทำไปโดยผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อน หรือไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยมีหลักฐานชัดแจ้ง ส่วนผลของการเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนั้น ก็คือไม่อาจโอนให้แก่กันและกันได้ ทั้งนี้ตามประมวลกฎหมายมาตราแพ่งและพาณิชย์ หนึ่งศูนย์สามห้า หากท่านได้ยกที่ดินของตนเป็นที่สาธารณะแล้ว จะไม่สามารถขอคืนกลับมาเป็นของตนได้ ยกเว้นมีการผิดพลาดในการโอนหรือว่ายกให้ ต้องสามารถพิสูจน์หลักฐานและข้อเท็จจริงได้ค่ะ ก้อยขอฝากอีกประเด็นหนึ่งไปยังเจ้าของที่ดินทั้งหลายค่ะแม้ว่าที่ดินของท่านนั้นจะมีหลักฐานเป็นโฉนด หรือหนังสือรับรองสิทธิในการทำประโยชน์ ถ้าเจ้าของผู้มีสิทธิ์ครอบครอง ปล่อยให้ประชาชน ใช้ประโยชน์ร่วมกันติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยไม่หวงห้ามหรือสงวนสิทธิ์ ที่ดินนั้นอาจจะตกเป็นที่ดินของแผ่นดินได้ค่ะ จึงเป็นเรื่องที่ท่านต้องสอดส่องดูแล รักษาสิทธิที่ดินของตัวเองไว้ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายภาคหน้าค่ะการยกที่ดินให้เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ เพียงแต่เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินต้องการที่จะยกที่ดินให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ เมื่อลงนามในหนังสืออุทิศที่ดินแล้ว ที่ดินจะตกเป็นของทางราชการทันที แม้ยังไม่ได้จดทะเบียนต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกท่านคงจะได้คำตอบแล้วว่าถ้าเรายกที่ดินของเราให้เป็นที่สาธารณประโยชน์สามารถขอคืนได้หรือไม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน หรือเรื่องบ้านมือสองนะคะ สามารถสอบถามเข้ามายังเพจได้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ